สวัสดีครับ ผม josave TV อยู่เหมือนเดิม อ่า อืม น่าจะตัดเป็นสอง part นะ อีก part หนึ่งทีมตำรวจ อีก part หนึ่งทีมโจรอ่าลงวันละสองคลิป อ่าลิงมาอีกแล้ว <coughs> ใช่เหรอ ตัดเป็นสอง part ได้สองปีจบหนึ่งพันคลิป นั่นก็ต้องสามปีถ้าลงวันละละคลิปแบบนี้ จะลงสอง part อ่า วันละสอง part part โจรกับ part ตำรวจก็คือตัดแยกกันนั่นแหละ งูเข้าเข้าเข้า
I am throwing a grenade.
เราต้องบอกเพื่อน บอกเพื่อน พูดกับทีม บอกเพื่อนลดเก้าสิบ บอกเพื่อนไปว่า ลดเก้าสิบ มีตัวเลือดเหลือติดนึง เฮ้ยไปทำอะไรมาหนวด เราเริ่มมีหนวดแล้ว สองปี โอ้โห เอาง่าย เกมนี้ต้องพูดนะ รู้กันอยู่ พ่นไป อืม มาแล้ว ทางนี้ก่อน งงกับเพื่อนที่ยืนนิ่งนี่แหละ กลับมายังเพื่อนน่ะ เพื่อนสีส้ม สีส้ม อ๋อ สีส้ม
Let's go.
เราจะแห้งไม่ได้เด็ดขาด
I am throwing a flashbang. Grenade!
อ๋อโดนเต็มตัวอีกแล้ว โดนเต็มตัวอีกแล้ว อ๋อโดนอ๋อฮอ
I am throwing smoke.
เอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุกเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ย ทำไมเห็นเพื่อนกระตุก อ่า อันนี้ยืน เอ เอฟ เค
Throwing a flashbang.
เพื่อนยืน เอ เอฟ เค นะจ๊ะ ทำไมต้องติดนะจ๊ะเอานะจ๊ะออกไป ไป ทุย เออ นี่เลย โฆษณาหนึ่งอะ เพื่อนยืนนิ่ง ไม่ไหวติง
I am planting the bomb.
อ้าว แน่นอนเห็นอนาคต อนาคตช่างสดใส อ้าวพูดโอ้แก้วน้ำอย่าหก เดี๋ยวคลิปนี้จะไม่ได้ลง อ้า โอ้โห อ่าเปลี่ยนเป็นปืนอ่า อ่า รู้เลย รู้เลย แปลกๆอย่างนี้ มันต้อง มันต้องมีคนเล่นสองรหัส มันต้องมีคนเล่นสองรหัส อ่า พอมีคนเล่นสองรหัส แน่นอน คุณลองคิดว่ามีคนเล่นสองรหัสเพื่อ ที่จะแบบ เฮ้ย ตัวนี้ตาย เอาอีกตัวหนึ่งมาเล่น <laughs> อ่า เออ เป็นไง คิด ในความคิดเขา ในความคิดเราทำ อะไรครับ
Let's go, let's go.
ดูดูดู ถ้าสีส้มยังยืนเฉยอีกนะ อ๋อ ยังยัง โอ้ย ความคิดเรา ความคิดเราล้มเหลว ความคิดเราล้มเหลว แฟดเพื่อน
Grenade! Grenade! I am throwing a flashbang.
อืม
Throwing a flashbang.
โดนอีกดอก รสชาติคาราเมล รู้สึกมีแอลมอนด์นิดๆ อ้า รู้สึกมีวานิลา สวิตชีส แน่นอนหอมละลายสวิตชีส เอา สุดยอด อ๋อ ถ้าในสนามวีการนี้ยิงไม่ทะลุหรอกคือยืนอยู่อย่างนี้แหละ แล้วเขาจะกวนกวนกวนนิดนิดพูดง่ายเขาจะยิงอัดกำแพง จะยิงอัดกำแพงเพื่อให้กระเด็นมาโดนตัวเรา ถ้าเขานับว่ากระสุนโดนนะโอ้ยยังไงก็โดน สามารถแบบยิงสะท้อนได้แบบในโนเกมโนไลท์อ่ะแบบแบบกระสุนชิงอ่ะปิ๊บปุ๊บ อ่ะอย่างคุณยืนอยู่กำแพงเนี้ยยิงไปสะท้อนปัก อ่า อ่าพูดถึงก็เล่นบีกันครั้งเดียวก็ ปวดน่องขาไปหนึ่งอาทิตย์ ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์หรอกของผมอะแต่เพื่อนอะหนึ่งอาทิตย์โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยมันยิงทีขาหายเลยว่ะดูดิ <laughs>
Throwing a flashbang. I am throwing a flashbang.
โอ้ยิงโดนสิบ หนึ่งนัดสิบ แพ้ยังไงก็แพ้ แต่ปืนแม่งลายสวยจริง ปืนลายสวยอะ แม่ตะกี้ยิงทีขาหาย ก้มไปแบบ <laughs> ขาไม่มี แต่ตอนนี้ <laughs> ขายังไม่มีอยู่อ๋อลืมไปมันมองไม่เห็นเท้าตัวเองนี่วะ
Let's go.
ตามมาลูกสมุนของข้า เหมือนในหอมตอนไปทะเล หมายถึงหมานะ หมาชื่อหอม ถุงหอม เด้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  นี่แหละล่าเริงเล่นน้ำทะเลน้องเน่งน้องเน่งน้องเน่ง แพ้ได้ไงวะ เออ อะไรอะเพื่อนพิมพ์อะไรอะไม่รู้เรื่องครับ ผมไม่รู้ ผมผมเป็นแค่เด็กเมืองใหม่ พอดีผมอายุปูนนี่แล้วเลยสมองช้าๆนิดๆอ้าวคนสเปรย์ไปแล้วนี่หว่า <laughs> ยิงกระดิ่งยังไม่โดนเลย
Throwing a flashbang.
ทันใดนั้นฉันเล่นเขาตั้งแต่สมัย
Grenade!
เก้าสิบแล้วไม่อยากจะคุยนะสมัยนั้นนะ <laughs> สนุกมากเลยล่ะ ยู
Flashbang!
เสียงตรงกับภาพ เสียงตรงกับภาพเหอะขอโทษขอโทษโทษโทษไม่แซวไม่แซวขอโทษ ขอโทษไม่ตั้งใจแซว ไม่ได้ตั้งใจแซวขอโทษขอโทษ โหเสียงจิ้งหรีดดังมาก มีด เอาจริงนะ skin มีดควรจะขายถูกๆนะ กูทันกูทันกูทัน โอ้ยคิดว่าทันซะอีก ทันแต่เขือ
We are going to do this. Forward.
ฝึกฝึก ออกไปสไนด์แน่นอนช่องเนี้ยไม่อยากจะคุย ไม่ทำไมอ่ะทำไม ชนะสามเกมสุดท้ายสำหรับทีม <laughs> ไปดูคลิปที่สองกันเลย